ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube ของอู่สินสมบัตินะครับ วันนี้ก็ เลาะหาเศษเหล็กแล้วนะครับ <laughs> เข้ามาดูที่มีอะไรกันบ้าง อ๋อ อันนี้ อันนี้ช่องช่อง YouTube เลือกยังเนี่ย เลือกยัง ฮะ เด็กเด็กเด็ก เด็กคิดเด็กคิดเงินนอกเขตใช่ไหมเออ เออ เดี๋ยวนะอะไรเอาได้เดี๋ยวเดี๋ยว
ตัวไหนครับ ตัวคุณบอก
เราก็มาดูอะไรครับบางชิ้นบางอัน อาจจะไปใช้งานได้ โลเท่าไหร่โลเท่าไหร่ โลเท่าไหร่
มันจะซื้อเป็นโล
ฮะ
ตีเป็นตัวไปดิ
อันนี้เฮ้ย
ว่าไปแล้ว
ตัวนี้ขาดปะ
ฮะ
ข้อขาดปะ
ไม่ได้ต้องถามต้องต้องต้องถามแกว่ามันมันเป็นยังไง
ขายเท่าไหร่
ตัวไหน นี่จะกล่าวว่าจะไปใส่ไอ้นี่เนี่ย ไอ้ตัวนั้นน่ะใส่ได้ไหม
เป็นนั้นก็เดี๋ยวซื้อเลยจะไปใส่ทำไม
นี่สองห้า สองห้าสองห้าไปตามสภาพไป ไป
ไปเอาไปเอาเศษเหล็กแลกกันนะเอาเศษไป มี แต่ไม่มีทีมงานตัด จะเข้าไปดูแล้วกัน ท่านใดสนใจก็ ติดต่อเสี่ยไก่ได้นะครับ <laughs> มีราคาหลังไมค์ด้วย <laughs>
หลังไมค์ครับช่วงนี้
มีราคาหลังไมค์ครับเสี่ยไก่
ขอบคุณ
บางปะอินนะครับไอ้เสี่ยไก่สุรินทร์สุรินทร์
ขอบคุณพี่บัตรขอบคุณพี่บัตรครับขอบคุณพี่บัตรครับวันนี้มาถ่ายทอดสดให้
<laughs> อ่า อันนี้อันนี้ไม่ตัดแล้วเดี๋ยวอันนี้อัดอัดไว้สักช็อตนึงกัน มีสินค้าที่เห็นเห็นท่านใดสนใจก็ติดต่อเสี่ยไก่ได้เลยครับผม เดี๋ยวเราเดินหาอะไรก่อนนะครับ เคลียร์ เอ็ม สิบ ซี เป็นรถแก๊ส วันนี้ก็มาดูเหมาเหล็กกันนะครับโอ้โหกระทะเพียบ กระทะธรรมดาเสื้อกองเพียบ อันนี้ระบบสั่นสะเทือนเหรอ
ใช่
ฮะ
สะเทือน
ระบบสั่นสะเทือนมันไม่หมุนนะ
นะ
มันสะเทือนอย่างเดียว หรือหมุนเหมือนกัน
ก็หมุนนิดหน่อยครับ หมุนบ้างสั่นบ้างละ
เอ่อสองระบบ อืม
สะดวกนะครับ
อินเตอร์คูลเลอร์
ได้เลยนะครับส่งมอบงานเพลง ไปพร้อมกัน
ท่านใดสนใจอะไรก็ไปติดต่อเสี่ยไก่ได้นะครับก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้